จเจริญพรวันนี้มีคำถามจากคุณโยมท่านหนึ่งเข้ามาว่าความฝันถือเป็นนิมิตลางบอกเหตุของเราเองได้ไหมครับเป็นอย่างนี้นะคุณโยมความฝันเนี่ยท่านแบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือหนึ่งเป็นเรื่องของจิตนิวรณ์คือเราคิดถึงเรื่องอะไรมากๆเข้าเนี่ยถึงเวลาพอนอนปับ๊บเรื่องนั้นมันยังค้างใจอยู่ก็เลยเก็บเอาไปฝันอันนี้เกิดจากความคิดของเราเองไม่ใช่เหตุอะไรจริงจัง ประเภทที่สองคือเทพสังหรณ์อันนี้เนี่ยเทวดามาดลใจเข้าฝันบอกเหตุล่วงหน้าอันนี้มีโอกาสเป็นจริงสูงถ้าไม่มีอย่างอื่นเข้ามาขั้นไว้ก่อนนะประการที่สามคือบุพนิมิตอันนี้จะเกิดกับผู้ที่มีบุญญาบารมีเยอะๆย,ยกตัวอย่างเช่นพระนางสตรีมหามายาตอนที่จะประสูติจะตั้งประคันของพระบรมโพธิสัตว์เนี่ยก็จะฝันว่า มีช้างเผือกมาเดินเวียนปัททักษิณรอบปราสาทที่พักอยู่สามรอบแล้วก็เดินเข้าไปในพระคันอันนี้ถือเป็นบุพภณิมิตก็หนักแน่นยิ่งกว่าเทพสังหรณ์อีกเนี่ยประการที่สี่คือาธาตุพิการได้แก่ว่าไปทานอาหารไม่ถูกหลักเข้าเนี่ยท้องเสียโค้งาโค้ากกลางค,ค,คืนเลยนอนไม่ขับหลับหลับ,บ,บ,บลตื่นตื่นแล้วเลยฝันนั่นฝันนี่เปะปะเนี่ยอันนี้ก็เอาเป็นสาระอะไรไม่ได้เนี่เราก็ต้องดูว่าความฝันเราเอง จัดอยู่ในประเภทใดเจริญพร